สองเกมแรกพลาดแล้ว
ครับ
ใช่
ลองทีมเดียวไม่ได้แล้ว
กลับมาโย่งจะโดนด่าเหมือนเดิม
น้องนายเป็นยังไงครับ
ลูกนั้นเข้าตาเลยครับผมนั่งอบรมกันนิดนึงผมไม่อยากให้เด็กชลบุรีเป็นขี้ปากใครรับไม่ได้คุณต้องเหนือกว่าเขา
ในเกมต่อไปถามพี่เตี้ยครับขออนุญาตในมุมว่ามีบอลให้ดูสาม
ครับ
สามแมตช์ไปลองทีมสองเกมแรกพลาดแล้ว
อืม
ครับ
ใช่
ถือว่าได้ลองแล้วสองเกมคราวนี้ผู้เล่นทุกคนลงหมดแล้ว
อืม
อืม
เกมที่สามเนี่ยคุณไปที่นั่นคุณจะบอกลองทีมเนี่ยไม่ได้แล้วผลการแข่งขันคุณต้องได้กลับมาเพื่อกำลังใจ
อืม
เออ
ของเด็กถ้าเป็นพี่เตี้ย
ครับ
จะผสมหรือว่าจะต้องวางโครงคือวัดเลยไหมว่าเอ้ยใครจะเห็นว่ากูจะใช้ชุดนี้เป็นหลักก็ช่างหมดแล้วแต่ว่าขอดูฟอร์มเต็มๆได้ไหมในเกมหน้ากับอิรักพรุ่งนี้
ผมผมว่าจริงๆผมผมอ่านใจเพื่อนเพื่อนผมนะว่า เขาต้องเอาตัวตัวที่คิดว่าใช่แล้วเล่นเหตุผลคือ
อืม
มันเหมือนมันเหมือนกับเกมที่ที่โดนจีน สี่ศูนย์ น่ะ แน่นอนว่าไอ้ตอนแรกอ่ะใช้ทีมที่คิดว่าใช่ก่อน
อ่าครับ
มันใช่ปุ๊บโดน ก็เอาละก็จะพยายามจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพื่อเพื่อให้ให้โอกาสเด็ก พอเปลี่ยนไปปุ๊บเกมมันไม่ไม่สามารถจะปฏิปต่อแล้วมันมันเลยจุดตรงนั้นไปแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า สุดท้ายผมเชื่อว่าโย่งโย่งคงจะเอาตัวผู้เล่นที่ คิดว่าใช่ที่สุดลงสนามแน่ๆไม่งั้นกลับมาก็โย่งจะโดนด่าเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
อืม
ผู้เล่นไม่ว่าจะเป็น
<laughs>
แพทริก
กุสตาสัน
กุสตาฟสัน
อ่า
อา
อ่าแล้วก็ วิลเลียมพวกนี้ได้ลงสนามแน่ๆผมเชื่อแบบนั้นเพราะว่า
อืม
แพทริกเนี่ยแน่นอนจุดเด่นของเขาเนี่ย เขามีความแข็งแรงอยู่แล้ว มีความแข็งแรงในการวิ่งแนวลึกในการชนในการที่จะบังบอล อย่างย้าได้เล่นผมเชื่อว่าได้เล่น
อืม
ชานรงค์ได้เล่น ใครล่ะอิฟานผมว่าได้เล่นข้างหลังเนี่ย ก็ก็ได้หมดทั้งกิติพงษ์ทั้งฉัตรมงคล หรือว่าแม้กระทั่ง อนุศักดิ์ผมก็ยังเชื่อว่าเขาก็ยังยังอาจจะให้โอกาสนะ
อืมใช่ครับโดยรวมมันก็น่าจะอยู่ในในประมาณนี้แหละอย่างที่ที่พี่
อื ม ๆ ๆ
ครับ
เตี้ยบอกใช่เพราะว่ามันเห็นชัดอ่ะอีกหนึ่งคนไม่พูดถึงไม่ได้ลืมไปเด็กชลบุรีเหมือนกันอ่าชิษณุพงษ์โชติเป็นยังไงบ้างโอกาสในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับ
กับฟอร์ม
เออเป็น ผมว่าเขาเขามีส่วนร่วมกับเกมน้อยนิดนึง นะครับมันก็เลยทำให้ เอ่อเรื่องของการโชว์ skill หรือจังหวะจริงๆเขามีจังหวะร่วมเล่นแหละแต่ว่ามันน้อยไปน้อยเกินไปก็เจภาคอยู่ก็เอ่ยชื่อไม่กี่ครั้งอะ
อ่ะก็
ใช่ไหมล่ะ
อืม
จริงครับ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่านะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า น้องเขาอาจจะต้องวิ่งหาบอลมากขึ้นหน่อยเพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นมันก็จะกลายว่า เกมมันฝังเขาอะ ก็ก็จริงๆแล้ว ก็ย้อนกลับอีกแหละก็ต้องต้องบอกว่า ในเมื่อคุณเตรียมทีมไม่ดีอ่ะมันมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่า ไอ้คนสนิทกันอ่ะมันก็จะเล่นกันก่อน
อ่าใช่ใช่
อ่า
ไอ้คนไอ้คน
ความคุ้นชินความคุ้นชิน
คนชินมันเล่นอยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
จะสังเกตว่าเอาอย่างอย่างอย่างหนึ่งเองเนี่ยก็มองหายา ซึ่ง
อ่า
ฟุตบอลแม่งเหมือนกันอะคลาสคล้ายๆกันมันก็ถามแล้วถามว่ามันร่วมเล่นกันดีไหมก็ดีก็ส่งกันไปแล้วก็มีโอกาสได้ประตูหนึ่งลูกก็ก็โอเคแล้วแล้วหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเขามีบอล killer pass เยอะขึ้น
ครับ
นะฮะ
อืม
ก็เป็นเป็นอะไรที่ที่ที่มองแล้วก็ น่าชื่นใจจนกระทั่งแอบคิดในใจว่าจะขอพี่นพเอากลับปีหน้า ไม่รู้จะได้ป่ะ
อ้าว โอ้โห
<laughs> โอ้แต่กำลังปรับตัวได้ดีนะสำหรับชันณรงค์พรหมศรีแก้วเนาะ
อ่า
ก็เหมือนพี่เตี้ยว่าเพราะว่ากลับมาคราวนี้เรารู้สึกน้องมันกล้าเล่นขึ้นว่ะ
ครับครับ
ในมุมในมุมเจ๊เนาะพี่เตี้ยเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วก็จังหวะที่พี่เตี้ยพูดเลยจังหวะ
ครับ
killer pass จังหวะบอลกล้าได้กล้าเสียเนี่ยมันต้องลองเสี่ยงเพราะไม่งั้นมันบอลมันก็จะเป็น
ใช่
pattern เดิมๆอ่ะ
ถ้าถ้าคุณคุยกับเด็กนะเด็กมันจะพูดเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมจังหวะแบบ ดึงบอลช้าแล้วให้จีนแมตช์ก่อนอะให้มาไล่สามสี่ตัวเหมือนจะดึงบอลไว้ช้าบอกว่าพี่สถานการณ์ที่จะเปนะ
อืม
เจอหนักกว่านี้อีก
อืม
ผมแกะได้หมด
อืม
ใช่ใช่
ฉะนั้นคือพอเจอเงี้ยมันจะรู้เลยว่า speed บอลขนาดเนี้ยมันคุมได้ไหม
เออ
ถ้ามันคุมไม่ได้มันเตะทิ้งถ้ามันคุมได้มันดึงแล้วรอแทงซึ่ง
ครับ
อืมอืม
เหมือนกันเหมือนพวกที่อาเจชนาทิพย์ไปอยู่เจลีกมาธีรา
อืม
ใช่
ทรไปอยู่เจลีกมา
ครับ
เล่นในไทยลีกเนี่ยสถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยเขาเล่นเหมือนง่ายเลยแต่จริงมันยากในเจลีกมากนะ
อืม ใช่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 
อ่า
ใช่
แบ็กซ้ายฉัตรมงคลเดินธนโรจน์น้องนายเป็นยังไงครับพี่เตี้ย
เอ่อลูกนั้นเข้าตาเลยครับผม
<laughs>
<laughs> นี่แหละโยนโยนชงหวานๆเลย
ยังยัง ยังยังไม่ได้บอกเลยนะแต่ว่าช็อตนี้มันแม่มัน
ไม่
ชงเข้มเลย
ชัดเจนมัน
ช็อตนั้นช็อตนั้นเข้า
ชัดเจนเหลือเกินพี่เตี้ย
มันเหมือนช็อตนั้นเข้าตาแล้วดูเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อคนข้างๆก็ถามว่าใครเป็นโค้ชวะใครสอนมันแบบนั้นวะ
<laughs> รู้เลย พูดถึงใคร
ก็ก็ก็จริงๆจริงๆแล้ว
โอ้
เออเป็นเป็นเหมือนลักษณะการตัดสินใจที่พลาดแล้วกันใช้คำนั้นซึ่งจริงๆฉันบางคนก็ก็ยังยังอยู่ในเลนส์ของการแบกอายุนิดหน่อยแต่
อืม
เอ่อก็ก็เป็นส่วนของการเรียนรู้ต่อไปเขากลับมาก็ต้องมานั่งผมก็ต้องผมก็ต้องมานั่งคุยกับพวกเขาเหมือนกันว่า คุณเล่นที่นู่นมีอะไรต้องปรับปรุงหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า
อืม
ผมไม่อยากให้ เด็กชลบุรีเป็นขี้ปากใครว่าไปติดแล้วเพราะว่านู่นนี่นั่นไม่ใช่เพราะว่าผม
อ่า
อืมครับ
ต้องการคือ คือถ้าคุณไปแล้วเนี่ย คุณต้องเหนือกว่าเขา ถ้าคุณไปแล้วคิดว่าคุณเหนือไม่เหนือกว่าเขาเนี่ยคุณจะไปเบ่งสิบเอ็ดตัวแรกอะยากเพราะฉะนั้น
อืม
กลับมาผมก็ต้องมามานั่งวิเคราะห์ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำอะไรบ้างยังไงบ้าง ก็ยังเชื่อว่า ได้เห็นตรงนี้แล้วเนี่ย ก็ยังยังให้อภัยได้นะกับการที่ ที่มันเตรียมทีมไม่ดีอ่ะ ยังพอยังพอรับได้แต่ความความผิดพลาดส่วนตัวเนี่ยรับไม่ได้ก็ต้องมานั่ง
อืม
นั่งอบรมกันนิดนึงนะครับ
ฮะ
อ่าโอเคที่ตอบตรงประเด็นเพราะว่า
ชัดเจนชัดเจน
มันต้องแยก
ZENSE Football.